จัดมาให้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ต้องการหา ราคาเบาๆ แต่ได้ออปชั่นที่ครบ ผมอยู่กับ Fortuner Leader สองจุดสี่ Sigma โฟร์ หรือว่า สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะสีเงินแล้วกันนะสีเงินสวยๆ ดูเรียกสีเป็นมงคลดี ก็เหมือนที่ผมบอกไปว่าใครที่ต้องการหา Fortuner ที่ราคาเบาๆ แต่ได้ออปชั่นที่ครบ ขออนุญาตนำเสนอ Leader นะให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับขออนุญาตนำเสนอ Leader สองจุดสี่ Sigma โฟร์ คันนี้นะเพราะว่าก็ได้มาครบหมดนะครับได้มาครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า Full แอล อี ดี Daytime นะครับเซ็นเซอร์หน้าหลังกล้องรอบคันมีมาให้ครบ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ สองจุดสี่ นะโครงสร้างสวยเดิมอันนี้มาใหม่แล้วล้างยังไม่เสร็จขอรีวิวก่อน <laughs> นะครับเพราะว่าไม่ค่อยมี Leader Leader สองจุดสี่ Sigma ไม่ค่อยมีเพราะว่ามีคันล่าสุดน่าจะสมัยรถ รถจับฉลากอะรถใหม่รถจับฉลากตอนนั้นแต่นี่เป็นมือสองนะครับตัวนี้เป็นมือสองเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า เป็นขับสองเอ้ยแก้ไขเป็นขับสี่ สองเพลานะครับเป็นขับสี่ สองเพลาหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ปี หกสิบสอง แล้วนะครับก็คือเป็นตัวเพจใหม่ละเพจข้างประตูละนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งล้านห้าหมื่น เก้าพัน บาท หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ save save ไปประมาณ ห้าแสน ถ้าใครที่ต้องการหารถออปชั่น ใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ก็จัด Leader สองจุดสี่ Sigma มาให้นะครับล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆ เดิมๆนะครับมาแบบเรียวๆนะเดี๋ยวค่อยส่งล้างกัน เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีมาเหมือนที่ผมบอกไป ก็จะเป็นลักษณะ ลายล้อเหมือนกับ Legender ตัวท็อปแต่ว่าจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับแต่ที่จะเป็นขอบ สิบแปด เป็นลายล้อแม็กเดียวกันนะครับนี่ออปชั่นกล้องรอบคันก็ไม่ได้ตัดออกนะ พูดง่ายๆคือ Toyota เขาค่อนข้างที่จะ ผลิตรุ่นย่อยออกมาให้ให้ผู้บริโภคได้มีตัวเลือก นะครับหลายคนที่แบบไม่จำเป็นต้องซื้อ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ไม่จำเป็นต้องซื้อ สองจุดแปด Legender ซึ่งประมาณล้านแปดล้านเก้าก็ซื้อ Leader ขับก็ได้ออปชั่นที่ครบเหมือนกันนะครับเป็น keyless push start เหมือนกันนะ เป็น keyless push start กระจกออโต้มีให้เหมือนกันเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับลายไม้ไมล์แสนสองหมื่นกิโลคันนี้ นะครับ ก็ได้ออปชันที่ครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอเป็นกล้องถอย Eco Mode Power Mode นะครับกล้องรอบคัน Paddle Shift Cruise Control นะก็ได้ถือว่าครบ ถือว่าครบในงบ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ออปชั่นครบนะ Sigma โฟร์ วี เอส ซี ที เอ ซี มามาครบเหมือนกับตัว สองจุดแปด เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์อาจจะไม่ได้แรงสู้ สองพันแปด แต่เน้นครบเน้นประหยัดก็ต้องยกให้ สองจุดสี่ นะครับเพราะระบบการขับเคลื่อนของ Fortuner Sigma โฟร์ เนี่ยเป็นแบบ part time นะครับเป็นแบบ part time เป็นเกียร์ไฟฟ้าบิดพัดเข้าก็ลดการกินน้ำมันนะครับลดการกินน้ำมันก็ประหยัดเพราะว่าอย่างเครื่อง สองจุดสี่ ใช้งานจริงก็ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนี่สบายๆนะครับคืออยากประหยัดแต่ได้ออปชั่นครบก็เล่น สองจุดสี่ หรือเน้นแรงทันใจก็เล่น สองจุดแปด เพราะว่าที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เองเรามีทุกแบบนะครับทั้ง สองจุดสี่ ขับ สอง สองจุดสี่ ขับ สี่ สองจุดแปด ขับ สอง สองจุดแปด ขับ สี่ มีมาครบแต่คันนี้ขอเป็น สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะกับราคาสุดคุ้มช่วงนี้ Fortuner เองก็ค่อยๆเติมมาทุกรุ่น เติมมาทุกรุ่นใครหามือสองคุ้มๆนะซื้อแบบสภาพไม่ต้องวัดดวงบอดี้โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับ มาเลือกซื้อเลือกหา มาลองขับมาดูรีวิวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะช่อง channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกช่องทางที่เจอคลิปสอศักดารีวิวหรือว่านะครับแอดมินไปโพสต์ไปรีวิวเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ contact สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าจะยกหูสายตรงหาผมได้เลยที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 ก็เป็นเบอร์สายตรงผม add โทรได้ add ไลน์ได้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันใครที่หา Fortuner มือสองอยากจะได้รุ่นไหนแบบไหนวันนี้ผมก็ได้ตัว สองจุดสี่ Sigma มาฝาก เอฟ ซี มาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งคันนะผมจะชอบเรียกสีนี้ว่าสีเงินนะครับสีเงินสีเงินดูเป็นมงคลดีนะครับดูเป็นมงคลดีซื้อรถวันไหนก็เป็นมงคลที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพ Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะ Fortuner Leader สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี หกห้า หรือว่าคศสองพันยี่สิบสอง คันนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ เอฟ ซี Fortuner หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปขอบคุณครับ